ช่วงนี้ถ้าเกิดมองเรื่องสีสันของการทำประชามตินะคุณนัทกกตก็เดินเครื่องเต็มที่เลยทั้งโชว์อุปกรณ์สาธิตต่างๆแต่แหมอาจารย์สมชัยนี่พลาดสองวันซ้อนเลยนะ
ทั้งตอนนี้โชว์ตัวของกล่องใส่บัตรลงคะแนนกับโชว์ตัวของสายล็อกฝาหีบบัตรซึ่งกลายเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงในโซเชียลมีเดียกันไม่น้อยเลยฮะว่าการพลาดถึงสองวันติดๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วการลงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหานี้จะเป็นยังไงครับวันนี้เรามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันครับติดตามจากทีมข่าวของ นาว ยี่สิบหก ครับ
กลายเป็นเหตุการณ์ที่วิจารณ์กันไปทั่ว โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียว่าหน้าแตกซ้ำสองสำหรับกกต.สมชัยศรีสุทธิยากร กับปฏิบัติการสาธิตความทนทานของหีบบัตรออกเสียงประชามติโฉมใหม่ และสายล็อกฝาหีบบัตร ครั้งแรกกกต.สมชัย สาธิตความทนทานของหีบบัตรด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ ด้วยการโยนหีบบัตรซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายครั้ง กระทั่งหีบบัตรแตกเสียหาย ซึ่งในทางการเมืองแล้วไม่ใช่แค่หีบบัตรที่แตก แต่หน้าของกกต.สมชัยก็แตกตามไปด้วย งานนี้ทำเอานายกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงกับทำสีหน้ากลั้นขำ เมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามเมื่อวานนี้
ผมก็ไม่รู้ไงก็ไปก็ดูในในคลิปอะนะ ก็เขามีไว้ให้โยนหรือเปล่าล่ะผมไม่รู้อ่ะ ไม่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 เอาด้วย
วันถัดมาคือเมื่อวานกกต.สมชัยยังแถลงโชว์สรรพคุณของหีบบัตรชนิดใหม่ต่อ โดยบอกว่าหีบบัตรออกเสียงที่ไม่มีฝาปิดทำให้เกิดการทุจริตได้ง่าย แต่หีบบัตรแบบใหม่ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของกกต.ชุดนี้ มีสายล็อกฝาปิดกับตัวหีบ พร้อมเปิดให้สื่อมวลชนทดสอบความแข็งแรงของสายล็อก แต่ปรากฏว่าผู้ทดสอบสามารถดึงสายล็อกออกได้อย่างง่ายดาย
อ๋ออ๋อ ที่แข็งแรง อ่ะเดี๋ยวลองดูลอง
ไม่ทราบว่าเป็นเพราะถูกนายกแซวแบบขำๆหรือเปล่า ทำให้กกต.สมชัยถือโอกาสกล่าวคำขอโทษเรื่องโยนหีบบัตรจนแตก โดยบอกว่าหีบบัตรออกเสียงไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาโยนเล่น แต่ก็ถือเป็นเรื่องดีที่มีผู้สนใจข่าวนี้ ทำให้ประชาชนสนใจการทำประชามติมากขึ้น
ก็ต้องขออภัยเมื่อวานนี้ที่โยนกันรุนแรง ปกติแล้วเนี่ยหีบบัตรก็คงไม่ได้ถูกโยนอย่างรุนแรงเช่นนั้นนะครับ ปกติแล้วก็เป็นการขนส่ง โดยระมัดระวังนะครับ ถ้าใช้งานปกติ ก็อายุการใช้งานก็แน่นอนครับว่าถ้าช่วยกันดูแลเนี่ย เป็นสิบปีสามารถที่จะดูแลได้อยู่แล้วนะครับ แต่เราคงไม่ได้หวังว่าจะใช้ถึงขนาดนั้น
หีบบัตรออกเสียงประชามติที่กกต.สมชัยภาคภูมิใจนี้ผลิตจากเม็ดพลาสติก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เศษพลาสติกเป็นหีบบัตรแบบใหม่ที่กกต.มีมติให้จัดทำขึ้นเพื่อทดแทนหีบเดิมที่เป็นหีบกระดาษ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยสำนักงานกกต.ไม่เกี่ยวกับคณะกรรมการกกต.กระทั่งสำรวจราคาและสอบถามความเห็นจากสถาบันพลาสติกเกี่ยวกับรูปแบบหีบที่แข็งแรง ทั้งนี้ในกระบวนการประกวดราคามีผู้เสนอราคาสองราย รายที่ได้รับคัดเลือกเสนอราคาต่ำสุด ต่ำกว่าราคากลาง หก บาท มีราคาใบละ สองร้อยสี่สิบสามบาท เก้าสิบหก สตางค์ ผลิตทั้งหมด ห้าหมื่น ใบ แจกจ่ายไปยังจังหวัดต่างๆเรียบร้อยแล้ว สำหรับหีบบัตรออกเสียงประชามติเดิม ใช้หีบเหล็ก ราคาต้นทุนใบละ แปดร้อย บาท แต่มีน้ำหนักมาก และมีจำนวนไม่พอใช้ กกต.ชุดที่ผ่านมาจึงเปลี่ยนเป็นหีบกระดาษที่มีน้ำหนักเบา พับซ้อนได้ ต้นทุนราคาใบละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเป็นหีบกระดาษเคลือบพลาสติกจะราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่สามารถใช้งานได้เพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ฉีกขาด ฉะนั้นหีบบัตรพลาสติกแบบมีฝาปิด จึงเป็นหีบบัตรที่เหมาะสมที่สุดในสายตาของกกต.ชุดปัจจุบัน ทีมพิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน